3
5 นาทีแค่นี้ครับ5 นาทีเท่านั้นเองครับ
14 ถึง18 สีแดง20มาแล้ว
เกียรติวันกองทัพไทย เทิดไท้องค์ราชัน จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2559 ราชัน จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2505
ที่คุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสแสดงความจงรักภักดี ในโอกาสที่จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับกองพลทหารราบที่ 9 มณฑลทหารบกที่ 17 องค์การบริหารจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนราชการและภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรี ไทย เทิดไท้องค์ราชันจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2559 ในวันนี้ การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติวันกองทัพไทยให้กับชาวจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งยังเป็นการให้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีได้มีส่วนร่วมและรับชมบรรยากาศในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนกาญจนบุรี ร่วมกันจัดกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติวันกองทัพไทยเทิดไท้องค์ราชันจังหวัดกาญจนบุรี ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 มกราคม ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สุดท้ายนี้ก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สดุดีมหาราชา ด้วย ชุดนี้ค่ะ ที่หนึ่งสดุดีมหาราชา สำหรับชุดที่สอง ดวงใจภักดีเฉลิมฉลอง ชุดที่สามดอกไม้ถวายพระพร ชุดที่สี่เอกราชยืนยง ที่ห้าทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม
ครับขออนุญาตลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพด้านหน้านะครับ เชิญครับ
สำหรับชุดที่6นะคะบรรเจิดจ้าพระชนมพรรษา 89 พรรษา ชุดที่7ใต้ร่าพระบารมีเจ้าชุดที่8ทีฆายุโกโหตุมหาราช และชุดสุดท้ายนะคะปวงประชาถวายพระพร ในค่ำคืนนี้นะคะพลุเฉลิมฉลองทั้งหมด 289 ลูกด้วยกันค่ะ เป็นพลุที่สวยงาม พระนางเจ้า